หลับฝันดีตื่นมารับโชครับสินรับพรรับสิ่งดีๆเด้อพี่น้อง ไล่จาก จักหน่อยก่อนนอนเปิดไล่ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เด้อพี่น้องเอ้ย ปีเก่าสิผ่านไปปีใหม่ผ่านเข้ามาก็ขอ ให้โชคดีตลอดไปค่ะ ต่อนี้ไปก็ขอให้เจอแต่สิ่งดีๆค่ะ เด็กน้อยเข้าไปก็ บ่คือเด็กน้อยผู้ชายบ่คือเด็กน้อยผู้หญิงเนาะแต่ที่เก่งมันบ่ทำหน่อยได้เป็นคนนั้นเอาแม่บัดใหญ่ขึ้นมาบัดอีนางเอาแม่อีนางไปอยู่บ้านบัดนี้ หันไปหากันไปเที่ยวปีอันอันช่วงท้ายปีเก่าก็บ่ชวนแม่ที่เลย แม่ก็เลยเป็นหมาหัวเน่าอยู่นี่แหละ <laughs> นั่งเฝ้าโทรศัพท์อยู่นี่ล่ะเฮาก็ได้ อ้าวอย่ามาไก่แม่ล่ะแม่ล่ะอีหล่ะอย่ามาไก่อีแม่เลยแม่ล่ะเอ้ยเขาไปเที่ยวปีใหม่กันมาละ <laughs> แมวโอ้ยซื้อยังไห้ก็ยัง สิมากวนอยู่เหมียวเอ้ย ซื้อให้แล้วนะ ที่นอนที่อะไรก็ซื้อให้แล้วนะอย่ามากวนนะให้อีแม่นอนสบายสบายเนี่ยเออ ที่นอนแม่ก็ยังไม่ได้ ดูสิเรามึงสวัสดีเด้อพี่น้องเนาะ อ้าวลืมใส่โซ่อ่ะ บอกแล้วว่าจะลืม ลืมจริงๆจริงๆนะแม่ทุนหัว ลืมจนตัวลืมตัวแม่ทุนหัวลืมจริงๆ อุ้ย เฮ็ดจั่งใดล่ะลูกเฮาค่อยสิ อ่า ย้านอีเหมียวมันมาเฮ็ดอั่นอีแม่ล้มอีกแล้ว สวัสดีเด้อพี่น้อง ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ยายบัวเงินขึ้นบ่เป็นเวลาเวลาพี่น้องมาเด้อพี่น้องส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ก็ตื่นขึ้นมาก็ให้ได้ รางวัลใหญ่ๆรางวัลที่หนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกปลากระดกตกเต้าสี่ห้าดอกกระดกเต้าเต้าเอาแมวเอ้ยเอาแมว สวัสดีเด้อพี่น้องต้อนรับแต่บ่ได้ไปใส่น้องเขาดอกพี่น้องเอ้ย บ่ได้พาไปเบิ่งใส่น้ำเขาดอก แมวก็ซื้อบ้านมาโอ้ยแมวเป็นหยังเลยนี่อันนี้แม่เป็นสร้างของแมวตัวนี้แม่ไปเล่นกับเขานั่นน่ะข้างนอกนั่นน่ะแม่ซื้อให้ตั้งหลายอย่างอะนะแต่พากันมากันนั่นแบบนี้มันม่นเนี่ย อันก็ซุ่มเนี่ยแพงก็มูเลย อัน ซุ่ม ซื้อมาให้สามอันว่าสิพอชอบกันว่ากันชอบอย่างเดียวกันแบบนี้อืมอันเก่าว่ากันเอาได้บัดนี้อันใหม่ก็บ่ บ่พากันไปนอนเนี่ยอันเป็นถุงอะนะเป็นถุงขาวๆเขาบ่พากันนอน แต่อันนั้นพากันไปนอนบ่อันนั้นนี่แม่ไปบ้างเลยพูดไอ้เมาไปนอนแล้วที่เมา เมาเมา ไอ้เหมียวไปเล่นหน้ากล้องไปสวัสดีจ้าพี่น้องส่งท้ายปีเก่า จังหน่อยก็นอนหลับจังหน่อยหลับแล้วก็ตื่นขึ้นมากับปีใหม่ก็ขอให้โชคดีเด้อลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งทุกคนนะพี่น้องนะ ให้ทุกข์ให้โศกให้โรคให้ภัย นิดหน่อยมื้อนี้เขาไปเบิ่งปีใหม่เขาก็บ่สนเลย เขาว่าไอ้แม่ไปว่าเขาว่าแต่กี้เฮาบ่เฮ็ด YouTube ส่วนดีๆบัดเฮาเฮ็ด YouTube บ่ส่วนเฮาซ้ำ <laughs> เขาอยากไปถ่ายคลิปก็บ่ให้ไปนำซ้ำ เอาสิเสียบใส่ละอัน อ่ามาเสียบแบตก่อนบ่ไล่โดนดอกพี่น้องก็ลืมใส่อันโฆษณาเด้เดี๋ยวนี้ค่อยใกล้จักสิบกว่านาทีเลยจักนั้นก็ต้องกันแล้วพี่น้อง ดูสิเราเหมือนเป็นดาวโศก โอ้ยอย่าวางอย่าร้องเพลงโศกก็เรื่องร้องเพลงดีๆเพราะว่าปีใหม่แล้ว ของของบ่ดีทิ้งไปเอาแต่สิ่งดีๆเนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีจ้าเกาลานดวงใจค่ะ เริ่มบ่มีให้เริ่มให้ก่อนเลยจ้ะนี่ ไม่ให้เริ่มให้อีสานเลยจ้ะนี่เริ่มให้นะคะเริ่มให้นะคะ เริ่มให้นะคะ เอาแต่มุมเก่านี่แหละพี่น้อง เนี่ยเขาพากันนอนอยู่เนี่ยแมวก็ได้อันนั้นมักเกินพากันมักกันสั้นไปอันเก่าพากันนอนอยู่ป่ะเนี่ย เอออันเก่าหลังเก่านี่พากันนอนเล่นข้างในก็มีบวกอยู่หั่นมีหม่องนอนอยู่พาพานพากันเอาหลังไม้หลังไม้ผัดอันเป็นถุงผัดบ่เอาป่ะนี่ ส่งท้ายปีเก่า จังไงก็นอนหลับ ฝันดีพี่น้องตื่นขึ้นมาก็ให้โชคดีโชคดีกันค่ะ ขึ้นจักหน่อยจักหน่อยจักหน่อยขึ้นจัก สิบสองชั่วโมงโอ้สิบสองนาที <laughs> ขึ้นจักสิบสองนาทีพี่น้องได้หกนาทีแล้วอีกหกนาทีก็ลงแล้วพี่น้องมาอันนั้นจังซี่ดอกพี่น้อง ปีใหม่ก็มิดจีดีอยู่ข่อยก็ได้ ตรุษจีนก็สิมิดจีดีแหละเด็กน้อย ต่างคนต่างไปแล้วเขาใหญ่แล้ว อืม แต่หแต่เขาน้อยๆแม่ก็พาไปบ่เป็นบ่เขาใหญ่เขาไปเป็นเขาแล้วบ่ส่วนนี่แม่แล้วบัดนี้ <laughs> โอ้ยผู้เฒ่าเฝ้าบ้านนะก็พี่น้องจ้ะ นอนหลับฝันดีแต่ว่าข้างนอกก็หนาวเด้อเด้อ แต่ก็มาอยากได้ขี้ไปแล้วก็เหียไปก็ได้ แต่ว่า เมืองอันอันนี้มันเขาบ่ปานใดดอกปีใหม่เขาจะไป เขาจะไปอันนั่นกันอยุติจีนคนพวกเก๊กเขาจะไปพากันไปขึ้นกันอยุติจีน ลืมแล้วพี่น้อง ลืมใจสระโอสระโอแล้ว จะแปดนาทีก็พอแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเขาบ่ได้ใช้โคไง <laughs> ลืมใส่โค ขึ้นบ้านละนิดละหน่อยไปให้บ้านละบ้านสามหลังขึ้นบ้านละสองสามนาทีไปปีใหม่ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ก็ไม่มีอะไรขอให้โชคดี เนาะ แมวก็นอน อุ้ยอุ้ยอุ้ย ขอให้เจอแต่สิ่งดีๆด้วยพี่น้องนะ ขอให้เจอแต่สิ่งดีๆด้วยค่ะเด้อ เจอแต่สิ่งดีๆเจอแต่สิ่งดีๆทุกนาทีเจอแต่สิ่งดีๆเบิ่งหมาเบิ่งแมวแบบพี่น้องอ้าวมันยังก็ยังหล่นมากเนาะ อยู่ดีบ่มักดีแท้นี่ไหม อืม มืนบ่ฮะ รื่นบ่ฮะ อืม เธอทำให้ฉันตกอกตกใจ สวัสดีค่ะพี่น้อง ฮัลโหลฮัลโหลทานแมวทานแมวแมวมาส่ง มาส่งความสุขก็ให้สมหวังสมปรารถนาเด้อพี่น้อง ยังก็ให้สมหวังสมปรารถนาขอ ยายโกศลสวัสดีค่ะยายบ่เงินข่อยบ่ได้ไปไสเลยยายเอ้ยปีใหม่ทางนี้เขาบ่คือบ่ขึ้นแล้วแต่ว่าหั่น เด็กน้อยเขาไปเบิ่งอยู่อัน ข้างนอกเขาบ่เขาเขาไปแล้ววัยรุ่นเขา ก็ไปเบิ่งอันนั้นน่ะเขาไปเบิ่งไอ้ เขาได้เมื่อมา เขาก็มีไอ้บอกอยู่อันอันนั้น ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เขาก็มีหม่องหลายหม่องอยู่แต่ว่าอัน เด็กน้อยเขาบ่บ่ให้ไปนำ <laughs> โอ้ย เลิฟสองค่ะว่าซั่นข้อยก็ขึ้นซื่อๆนี่ล่ะยายเอ้ย อันซื้อบ้านมาให้แมวบัดนี้มันละมักอันเดียวอันนี้บัดนี้อันเก่ามันก็บ่อยากเอาอันใหม่มันก็เอาอันนั้นอันเป็นถุงมันแล้วบ่เข้าไปเด้บัดนี้มันจะอุ่นมันหนาวมันมาเปียแต่เฮาอะนะ ก็เลยซื้อให้สามอันอันเก่านำอันใหม่นำ อืมพากันมักอันเดียวอันน้ำแหลม <laughs> พากันมักอันน้ำแหลมเนี่ยมื้อนี้บ่หนาวปานใดถ้ามันหนาวมันสิพากันงดหดกองกันอยู่แต่ได้ตนนะบ้านให้ไปซื้ออันนั้นมาให้ เออ ก็บ่รู้ล่ะว่ามันมักแบบใดเนาะแมวเนาะเฮาซื้อมาที่จริงน่าสิซื้อแบบไอ้ ตั้งเจ้าเกาะจั่งซี้มันค่อยมักอันเป็นถุงอันมันบ่ลงไปเลยมันดมๆมันซื่อๆอันหนึ่งอันเป็นที่นอนซื่อๆเหนียวไปนอนบ่อันเป็นที่นอน มานอนเปียแต่ห้าวันละนอนยากอยู่จ้ะอืมมันน่ะคันหนาวมานอนเปียแต่ห้าวันดอกเฮ็ดบ้านซื้อบ้านให้ฉันเอ้าสิบ่ตกปีละคือตั้งๆก็จอดอยู่ไกล อันอีกสองนาทีก็ลงอะไรยายขึ้นสิบสองนาทีก็พอ เออขึ้นบ้านท่านได้ถึงอะไรไว้บ้านท่านได้ท่านได้ฮอดแล้วก็สิขึ้นโดนถ้าฮอดแล้วก็บ่ขึ้นโดนเนาะ ถ้าได้พันกว่าพันเกียนก็ขึ้นเพราะอันที่แรกนี่ล่ะ อันอันอันมันหาชั่วโมงมันจำเป็นต้องขึ้นโดนนะ แต่ว่าบ้านดอกไม้ดอกหญ้าอันข้อยขึ้นเบิ่งช่วงนี้เมื่อวานก็เหมือนข้อย แต่ว่าบ้านดอกไม้ดอกหญ้าข้อยขึ้นเบิ่งคือจั่งว่ามีลมบนอยู่เดะยามใดก็ได้ อืม ลมบนมามาดันให้ฮอดได้ก็ไคซั้นดอก บ่ได้ไปถ่ายดอกไม้ดอกดอกไอ้ไอ้งิ้วป่าอันงามๆหั้นดอกคือดอกซากุระอันก็จนขี้คร้านไปก็จะมันร่วงหล่นเบิดแล้ว ขี้คร้านไปถ่าย ถ่ายว่าก็ว่าก็วิ่งแล้วว่าอารมณ์ก็สิไปถ่ายจังน่ะอืมวิ่งให้มันผ่านก่อนค่อยว่ากัน อันได้ได้อันนั้นไปได้อันอันนั้นไปได้เงินพี่อยู่ไปเจ้า แต่บ้านหลังเดียวเป็นตาไปง่ายอยู่ดอกอืมอัน ข้อยก็สิไกลเหลือไกลอยู่ ฮอดแต่โดนแล้วล่ะมันนั่นมันแฮ่งบ่ไปไสมาไส สวัสดีสวัสดีค่ะอีกนาทีหนึ่งก็จะลงแล้วค่ะ แวะมาให้กำลังใจกันค่ะแม่นอยู่ดอกเลิฟสอง กำลังใจ เอา เอาอีกนาทีหนึ่งบ่ฮอดนาทีดอกอีกหน่อยก็ลงแล้วค่ะ ดูสิเราเหมือนเป็นดาวโศกละ โอ้ยอย่าร้องเพลงแม่ล่ะเว้าแต่เพลงดีๆแม่ล่ะอันตรุษปีใหม่นี่ก็ได้เออ ขอให้เจ้าภาพจงเจริญอ้าวขอบคุณนะคะลงแค่นี้ละค่ะบ๊ายบายค่ะไปใช้คู่กัน